ขออนุญาตฝากข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ทิพยประกันภัยนะครับ คืนเบี้ยประกันภัยโควิดให้กับลูกค้าผ่านทิปคอยครั้งแรกของโลกนะครับ ทิปช่วยชาตินะครับ มิติใหม่ของวงการประกันภัยนะครับ ทิพยประกันภัยนะครับ ผนึกกำลังบริษัท ติงบิดนะฮะ เปิดตัวแอปพลิเคชันนะครับ ทิปคอย by ติงบิดนะฮะ คืนเบี้ยประกันภัยสำหรับลูกค้าที่ซื้อประกันภัยไวรัสโควิดนะฮะ สิบเก้า นะฮะ ในรูปแบบเงินดิจิตอลนะฮะ มีมูลค่าเท่ากับเบี้ยประกันภัยที่ลูกค้าชำระ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โดยที่ลูกค้ายังคงได้รับความคุ้มครองตามกรมธรรม์เหมือนเดิมนะฮะ สามารถนำ ทิปคอยไปแลกสินค้าหรือใช้เป็นส่วนลดในการซื้อกรมธรรม์ประกันภัยนะครับ ตามเงื่อนไขที่กำหนดได้ทันทีนะครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือหรือลดค่าใช้จ่ายนะครับ ลูกค้าอีกช่องทางหนึ่งนะฮะ สามารถรองรับการดาวน์โหลดนะฮะ และลงทะเบียนรับสิทธิ์วันนี้เฉพาะระบบ Android นะฮะ ที่ เอช ที ที พี เอส นะครับ อ่า โคลอนนะฮะ slash slash นะครับ บิต ดอท แอล วาย นะครับ slash สอง แซด แซด นะครับ เอ็ม อี ซี เจ นะครับ และที่ Play Store นะฮะ ดาวน์โหลดพร้อมกันทั่วประเทศทุกระบบนะฮะ วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะฮะ และลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ท่านดรสมพรนะครับ สืบถวิลกุลนะครับ ท่านเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่นะครับ บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชนนะครับ หรือว่าทิพย์นะฮะ เปิดเผยว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบในหลายๆด้านนะครับ รวมถึงผลกระทบด้านรายได้นะครับ ของประชาชนนะครับ ทางทิพยประกันภัยนะครับ ได้ร่วมกับทางบริษัทนะฮะ ติ๊งบิดนะฮะ จำกัดนะครับ เปิดตัวแอปพลิเคชันนะครับ ทิปคอย by ติ๊งบิดนะฮะ เพื่อคืนเบี้ยประกันภัยสำหรับลูกค้าที่ซื้อประกันภัยไวรัสโควิด สิบเก้า นะฮะ ผ่านระบบเทคโนโลยีรูปแบบเงินดิจิตอลนะครับ หรือว่าทิปคอยนะครับ มูลค่าเท่ากับเบี้ยประกันภัยที่ลูกค้าได้เลือกซื้อไว้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ลูกค้ายังคงได้รับความคุ้มครองตามเงื่อนไขกรมธรรม์เหมือนเดิมทุกประการนะครับ ซึ่งเป็นมิติใหม่ของวงการประกันภัยนะคะ และเป็น New Normal รูปแบบใหม่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะฮะ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ทิปคอย by ThinkBit นะฮะ ในช่วงแรกสามารถเริ่มดาวน์โหลดลงทะเบียนรับสิทธิ์เฉพาะระบบ Android นะฮะ สำหรับระบบ iOS นะฮะ จะดาวน์โหลดได้ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับ เมื่อดาวน์โหลดแล้วทำตามขั้นตอนง่ายๆครับฮะ ซึ่งทิปคอยซึ่งได้รับ ที่ได้รับนะฮะ จะไม่มีหมดอายุนะฮะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage นะฮะ ทิพยประกันภัยนะครับ หรือว่าโทรที่เบอร์ ศูนย์สอง นะครับ หนึ่งหนึ่งสาม นะครับ หนึ่งแปดหนึ่งแปด นะครับ ทั้งนี้สำหรับลูกค้าที่ได้รับเงินดิจิตอลนะครับ หรือว่าทิปคอยนะฮะ สามารถนำเงินนะฮะ นำมาแลกซื้อผลิตภัณฑ์ประกันภัยต่างๆของทิพยประกันภัยตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนดนะฮะ หรือแลกรับเป็นโควิด สิบเก้า Protection Kit นะฮะ อาทิหน้ากากอนามัยนะครับ Face Shield นะฮะแล้วก็เจลแอลกอฮอล์นะครับผ่านทางแอปพลิเคชันนะครับและช่องทางเว็บไซต์ก็ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทิปอินชัวร์ ดอท คอม ได้ทันทีนะครับนอกจากนี้นะฮะแอปพลิเคชันนะครับ TIP Coin by ThinkBit นะฮะลูกค้ายังสามารถดาวน์โหลดเก็บไว้เพื่อใช้รับสิทธิพิเศษต่างๆที่จะมีอย่างต่อเนื่องอาทิใช้แลกของที่ระลึกต่างๆหรือเป็นส่วนลดร้านค้าหรือเข้าร่วมโครงการตามไลฟ์สไตล์ซึ่งจะเพิ่มเข้ามาอีกมากมายอีกด้วยนะครับก็ต้องกราบขอบคุณทางทิพยประกันภัยนะครับท่าน สมพรกล่าวทิ้งท้ายนิดนึงนะครับการเปิดตัวแอปพลิเคชันนะครับ TIP Coin by ThinkBit ครั้งนี้นะฮะเพื่อแทนคำขอบพระคุณนะฮะและความห่วงใยที่ลูกค้าได้ให้ความไว้วางใจกับทิพยประกันภัยนะครับรวมถึงเป็นการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายแก่ลูกค้านะครับโดยมอบสิทธิพิเศษต่างๆรวมถึงเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าผ่านแอปพลิเคชันสามารถดำเนินการได้ไม่ต้องออกจากบ้านนะครับลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสอยู่ในขณะนี้นะฮะรวมทั้งยังเป็นการประหยัดนะครับลดภาระค่าใช้จ่ายนะครับในการเดินทางของลูกค้าอีกด้วยนะครับสนใจสอบถามรายละเอียดนะฮะหรือว่าทำตามขั้นตอนดาวน์โหลดนะฮะก็คือที่ TIP Coin นะฮะก็จะสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook Fanpage ก็ทิพยประกันภัยนะครับหรือว่าโทรมาที่เบอร์ศูนย์ สองนะครับหนึ่ง หนึ่ง สามนะครับหนึ่ง แปด หนึ่ง แปดนะครับต้องกราบขอบคุณอ่า อ่ากับโครงการนี้ด้วยนะครับ TIP Coin by ThinkBit นะครับก็ทิพยประกันภัยคืนเบี้ยประกันภัยโควิดให้กับลูกค้าผ่าน TIP Coin ครั้งแรกของโลกเลยนะครับทางทิพยประกันภัยนะครับทิป Digital Insurance นะครับ กับ New Normal นะครับ